คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคใต้ โดยที่ในตอนนั้น เพื่อนของลูกสาวเจ้าของเรื่อง ได้ประสบอุบัติเหตุจนถึงขั้นที่เสียชีวิต และการเสียชีวิตดังกล่าวของเธอ ก็ทำให้ลูกสาวของเจ้าของเรื่อง ต้องไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญ ก่อนที่ภายหลังต่อมา เจ้าของเรื่องจะได้ล่วงรู้ถึงความจริงบางอย่าง ที่ทำให้วิญญาณของเพื่อนลูกสาวยังไม่ได้ไปไหน และคอยปรากฏตัวอยู่บริเวณที่เธอเสียชีวิตเพื่อหลอกหลอนชาวบ้าน กับเรื่องที่มีชื่อว่า จุดเกิดเหตุ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณเฟิร์น ซึ่งเธอเป็นท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งเรื่องราวเข้ามาทางเพจ Facebook ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยที่คุณเฟิร์นขออนุญาตที่จะไม่บอกถึงชื่อจังหวัดที่เกิดเหตุภายในเรื่อง และบอกใบ้แค่เพียงว่าเหตุการณ์ทั้งหมด มันเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งในทางภาคใต้ อีกทั้งผมต้องขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2555 ที่หมู่บ้านของคุณเฟิร์นจะมียายคนหนึ่งที่ชื่อว่ายายใช้ โดยที่ยายใช้เนี่ย แกจะมีหลานสาวหนึ่งคนที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่น โดยหลานสาวของคุณยายก็จะมีชื่อว่ายา และสองยายหลานก็จะอาศัยอยู่ที่บ้านกันเพียงสองคน ซึ่งยายใช้แกก็จะประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ คือเวลาที่มีใครมาจ้างวานอะไรแกก็จะไปจัดการให้หมด และด้วยความขยันของยายใช้ แกจึงเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน ซึ่งคุณเฟิร์นเองก็เคยจ้างให้ยายใช้มาช่วยทำความสะอาดบ้านของตัวเองอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าตัวยายใช้เองจะเป็นที่รักใคร่ของคนภายในหมู่บ้าน แต่หลานสาวของคุณยายนั้นกลับดูตรงกันข้าม เนื่องจากยาซึ่งเป็นหลานสาวของยายใช้ เธอจะมีลักษณะเป็นสาวห้าวทอมบอย โดยเธอจะใช้ชีวิตเที่ยวเตร่ตามเพื่อนชายคนอื่นๆภายในหมู่บ้าน งานการก็ไม่ทำมีแต่แบมือขอเงินจากยายไปวันๆ ยาเป็นเพื่อนกับลูกสาวของคุณเฟิร์น ซึ่งแน่นอนว่าครอบครัวของคุณเฟิร์นเอง โดยเฉพาะฝ่ายสามีของเธอ จะไม่ค่อยชอบใจนักที่ลูกสาวไปเป็นเพื่อนกับเด็กหญิงที่ชื่อยา และไม่ใช่ว่าเพราะเธอเป็นสาวห้าวอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่เป็นเพราะว่าคนภายในหมู่บ้านล้วนรู้ว่า ยาเธอจะชอบเรื่องของมอเตอร์ไซค์และความเร็ว คือวันดีคืนดีก็จะบิดรถเสียงดังภายในหมู่บ้าน จนชาวบ้านต่างก็บ่นด่ากันตามหลังตลอด มีหนำซ้ำเงินที่ขอมาได้จากคุณยาย ยาเธอก็นำมันไปลงกับการแต่งรถมอเตอร์ไซค์จนหมด เจ้ายาเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกสาวของคุณเฟิร์น แล้วพอยาเรียนจบม.ต้น จู่ๆเธอก็หยุดเรียนไปเสียซะดื้อๆ จนได้มาทราบในภายหลังจากยายใช้ ว่ายาเธอเป็นเด็กเกเร คือไม่คิดที่จะเอาเรื่องเรียนเลยสักนิด ประกอบกับยายใช้เองก็มีฐานะยากจน จึงจำใจต้องยอมให้หลานสาวหยุดเรียนอยู่แค่ม.ต้น ซึ่งคุณเฟิร์นเองที่มีความหวังดี เธอก็เคยแนะนำให้ยาไปเรียนกศน.เพื่อเทียบวุฒิ แต่ดูเหมือนกับว่ายาเธอจะไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นัก การดำเนินชีวิตของทุกคนภายในหมู่บ้านก็เป็นไปตามปกติ จนกระทั่งช่วงที่ลูกสาวคุณเฟิร์นเรียนจบม.ปลาย ตอนนั้นคุณเฟิร์นจำได้ว่าเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ แล้วรอเปิดเทอมเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนั้นยาก็ยังคงเป็นเพื่อนกับลูกสาวของเธอ และยาก็จะแวะเวียนมาหาลูกสาวเป็นครั้งคราว จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งที่คุณเฟิร์นออกไปทำงาน และมาทราบในภายหลังเรื่องที่ยามาหาลูกสาวที่บ้าน โดยที่ยาก็เข้ามาชวนลูกสาวของเธอออกไปขับรถเล่น เนื่องจากเธอบอกว่าเธอแต่งท่อมาใหม่ เลยอยากเอารถออกไปลองสักหน่อย แล้วก็เลยเข้ามาชวนน้องปลายลูกสาวของคุณเฟิร์นให้ออกไปเป็นเพื่อน พอน้องปลายได้ยินอย่างนั้น เธอก็รีบตอบรับคำชักชวนของยาด้วยความเต็มใจ เนื่องจากปายเองเธอก็ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวที่ไหน แล้วเธอก็ยังขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอีกด้วย น้องปายจึงรีบวิ่งไปซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของยา โดยที่ยังไม่ได้ขออนุญาตคุณพ่อที่อยู่บ้านในวันนั้น ขณะที่น้องปายกำลังก้าวขาเพื่อเตรียมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ คุณพ่อที่ได้ยินเสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์ดังขึ้น ก็เดินออกมาดูที่หน้าบ้านของตัวเองพอดี ก่อนที่จะเห็นเข้ากับน้องปาย ที่กำลังจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยวข้างนอกกับยา คุณพ่อจึงตะโกนดักเอาไว้ว่า ปาย จะไปไหนนะลูก อยู่บ้านรอแม่กลับมา แล้วไปช่วยแม่รดน้ำผักในสวนดีกว่า เมื่อคุณพ่อไม่อนุญาตให้ลูกสาวออกไปข้างนอกน้องปายก็ได้แต่ทำหน้าเซ็งๆแล้วเดินกลับเข้ามาในบ้าน และตกเย็นของวันเดียวกัน หลังจากที่คุณเฟิร์นกลับมาถึงบ้านเธอก็ชวนลูกสาวไปรดน้ำที่แปลงผักตามปกติ จนกระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงโผล่เพลคุณเฟิร์นที่เดินกลับมาจากสวนกับลูกสาวก็ได้เห็นว่ามีเพื่อนบ้านมายืนคุยกับสามีที่หน้าบ้าน เมื่อเข้าไปร่วมวงสนทนาก็ได้ทราบว่า ในตอนนั้นคล้ายกับว่าจะมีคนภายในหมู่บ้านขับรถมอเตอร์ไซค์และประสบอุบัติเหตุ โดยมีชาวบ้านส่วนหนึ่งไปมุงดูกันอยู่ที่ตรงโค้งก่อนเข้าหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากบ้านของคุณเฟิร์นมากนัก ในตอนนั้นลูกสาวของเธอก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ปายขอไปดูได้ไหมแม่พอดีเมื่อตอนเย็นยามาชวนปายไปนั่งรถเล่น ปายกลัวว่าจะเป็นยาซึ่งขณะที่พูดความกังวลก็ถูกแสดงออกมาผ่านทางสีหน้าคุณเฟิร์นจึงอาสาที่จะพาลูกสาวไปยังจุดเกิดเหตุ เมื่อคุณเฟิร์นกับลูกไปถึงที่เกิดเหตุ ภาพที่เห็นคือซากเศษเหล็กที่วางเกลื่อนกระจัดกระจายเต็มพื้นถนน จนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมของรถมอเตอร์ไซค์เนื่องจากรถคันนั้นถูกบีบอัดเข้าไปกับเสาไฟต้นใหญ่ตรงทางโค้งพอดี วินาทีนั้นน้องปายก็เริ่มร้องไห้ปล่อยโฮออกมา พร้อมกับหันมาบอกคุณเฟิร์นผู้เป็นแม่ว่านี่คือรถของยา โดยที่คุณเฟิร์นก็ได้แต่กอดลูกสาวเอาไว้ และขณะนั้นเจ้าหน้าที่ก็กำลังเคลื่อนย้ายร่างของผู้ประสบอุบัติเหตุแล้วสิ่งที่ชวนให้สยองขวัญนั่นก็คือร่างดังกล่าวมีแขนขาที่บิดเบี้ยวผิดรูปไปจากร่างกายมนุษย์พร้อมกับมีเลือดสดๆไหลออกมาเต็มเสื้อผ้าจนส่งกลิ่นคาวคลุ้ง แต่ทว่าร่างไร้วิญญาณนั่นกลับไม่ปรากฏส่วนหัวให้เห็นครับ คุณเฟิร์นพยายามกอดลูกเอาไว้แน่นแล้วบอกกับลูกว่าอย่าไปมอง ยาเขาจากไปแล้วก่อนที่เธอจะรีบพาน้องปายกลับมาที่บ้าน ซึ่งก่อนที่จะออกมาจากจุดเกิดเหตุ คุณเฟิร์นก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับชาวบ้าน ยังคงช่วยกันสำรวจหาศีรษะของผู้เสียชีวิตกันต่อ พอกลับมาถึงบ้านสามีของคุณเฟิร์นก็เข้ามาถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกสาวของเราถึงร้องห่มร้องไห้กลับมาแบบนี้ คุณเฟิร์นจึงเล่าสิ่งที่เห็นให้สามีฟัง และในฐานะคุณพ่อเขาจึงปลอบใจลูกว่าอาจจะไม่ใช่ยาก็ได้เพราะกู้ภัยยังหาหัวของคนตายไม่เจอ ซึ่งน้องปายเธอก็พูดสวนกลับมาทันทีนะครับ ว่าเธอจำเสื้อผ้าของเพื่อนของเธอได้ว่ามันเป็นชุดเดียวกับที่ยาใส่มาตอนขับมาหาเธอที่บ้านแล้วก็มาชวนเธอออกไปข้างนอกเมื่อช่วงตอนเย็นเห็นแค่นิดเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นยา พอคุณเฟิร์นได้ยินแบบนั้นเธอก็พยายามพูดให้ลูกเข้าใจนะครับว่าดีขนาดไหนแล้วถ้าลูกออกไปด้วยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก่อนที่เธอจะพยายามพูดปลอบใจลูกสาวเพื่อให้ลูกเข้าใจในข้อเท็จจริงและความเป็นห่วงของผู้เป็นพ่อและแม่และในวินาทีนั้นคุณเฟิร์นก็รู้สึกเสียใจไม่ต่างกัน เพราะยาเองก็เป็นเด็กในหมู่บ้านที่เห็นหน้าค่าตากันมาตลอด นอกจากนี้ยังนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าหากยายใช้รู้เรื่องนี้แล้วแกจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เรื่องราวการจากไปของยาผ่านไปได้ประมาณสัปดาห์ก็มีการจัดงานศพขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน โดยที่ตอนนั้นคุณเฟิร์นก็พาลูกสาวไปช่วยงานศพ แล้วก็ได้ควักเงินร่วมทำบุญกับยายใช้ไปตามกำลังของตน ซึ่งหลังจากที่เสร็จภารกิจจากงานเธอก็มาแวะซื้อขนมครกจากคนภายในหมู่บ้านเดียวกันก่อนที่ป้าแม่ค้าจะถามว่ากลับมาจากงานศพของยาเหรอ แล้วแกก็เริ่มบ่นปนเล่าให้คุณเฟิร์นฟังว่า เฮ้อ คนเราก็นะตายไปแล้วแต่บางทีวิญญาณยังยึดติดไม่ยอมไปไหนยังมาให้คนอื่นเห็นอยู่ ป้าขายขนมครกมาก็นานไม่เคยได้เห็นผงเห็นผีกับเขาสักที ขายเสร็จดึกๆก็เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านตามปกติ จนกระทั่งเจ้ายามันตายนี่แหละ ป้าถึงได้มาเห็นผีเข้ากับตาตัวเอง ป้าเจ้าของร้านขนมครกรถเข็นเริ่มเล่าให้คุณเฟิร์นกับลูกสาวฟังต่อว่าหลังจากวันที่ยาเสียชีวิตไปประมาณ2 วัน ในช่วง4 ทุ่มของวันนั้นเมื่อขายขนมครกเสร็จป้าแกก็เก็บล้างอุปกรณ์ ซึ่งกว่าที่จะทำอะไรเสร็จก็ล่วงเข้าสู่ช่วง5 ทุ่มพอดีโดยที่ป้าแกก็จะทำอย่างนี้อยู่จนเป็นกิจวัตร แต่ขณะที่กำลังเข็นรถเข็นกลับบ้าน จู่ๆหมาภายในหมู่บ้านก็พากันส่งเสียงหอนรับกันเป็นทอดๆซึ่งตอนนั้นป้าแกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ จนกระทั่งเดินมาถึงโค้งที่ยาเสียชีวิต ป้าแกก็สังเกตเห็นว่ามีใครสักคนยืนอยู่ไม่ไกลจากเสาไฟ แต่ด้วยความที่แกสายตาไม่ค่อยดี ป้าแกจึงพยายามเพ่งมองอยู่นาน ว่าดึกๆดื่นๆแล้วทำไมมีใครมายืนอยู่ที่มืดๆคนเดียว เพราะใจหนึ่งแกก็กลัวว่าจะเป็นโจรที่คอยมาดักปล้น แต่แล้วป้าแกก็ต้องขนหัวลุกกับภาพที่เห็นเพราะภาพตรงหน้าคือเจ้ายาเด็กเกเรที่คนในหมู่บ้านจำได้เป็นอย่างดี โดยใบหน้าของยาที่ป้าแกเห็นจะเป็นใบหน้าที่ซีดเผือกไร้เลือดฝาดและหลังจากที่เห็นแบบนั้นป้าแกก็รีบก้มหน้าแล้วเร่งฝีเท้าเพื่อที่จะเข็นรถเข็นไปให้ไกลจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ยังว่านั่นแหละครับ แม้ป้าแกจะกลัวมากเท่าไหร่ก็ตามแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นพอแวบหนึ่งที่เข็นรถออกมาจากโค้งนั้นได้สักระยะ มันก็มีความคิดแทรกขึ้นมาในหัว ว่าเมื่อกี้ตัวเองจะตาฝาดไปหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่แกคิดได้แบบนั้นแกก็เลยตัดสินใจหันหลังกลับไปดูตรงเสาไฟ และคราวนี้ภาพที่ป้าแกเห็นมันก็เป็นข้อย้ำเตือนว่าแกไม่ได้ตาฝาด เมื่อจุดนั้นมันมีร่างร่างเดิมที่ยืนนิ่งอยู่ เพียงแต่ในคราวนี้ร่างดังกล่าวมันไม่ได้ปรากฏส่วนหัวให้ป้าแกเห็นก็เท่านั้น ภาพที่เห็นมันทำให้ป้าแม่ค้าใส่เกียร์หมาจนพาตัวเองกลับมาถึงบ้าน แล้วป้าแกก็รีบเข้านอนคลุมโปงด้วยความกลัว ก่อนที่จะนอนจับไข้อยู่ได้ 2-3 วัน และเพิ่งจะได้ออกมาขายของก็เมื่อไม่กี่วันนี้เอง ซึ่งหลังจากที่เจอดีเข้าไปแบบนั้น ป้าแกก็ชวนลูกออกมาอยู่เป็นเพื่อน โดยที่แกก็ไม่คิดที่จะเปิดร้านดึกอีกเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกสาวก็เข้ามาหาคุณเฟิร์นที่ห้องนอนตอนสายๆ ส่วนสามีของเธอก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้า ก่อนที่ปายจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนก่อน เธอฝันเห็นร่างของยาอยู่ที่เสาไฟต้นนั้น โดยที่ร่างของยานั้นเต็มไปด้วยเลือด แล้วก็ก้มตัวคล้ายกับพยายามคลำหาอะไรบางอย่างอยู่ที่ใต้เสาไฟ ซึ่งจุดนั้นมันก็จะเป็นพงหญ้ารกๆ น้องปายจึงสันนิษฐานว่ายาคงกำลังหาหัวของตนเองอยู่ แต่คุณเฟิร์นก็แย้งลูกกลับไปนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่เขาคงเจอหัวของยาไปแล้ว ลูกเองอาจจะกังวลและคิดถึงเพื่อน มันก็เลยทำให้ลูกฝันเช่นนี้ ก่อนที่เธอจะเอ่ยปากชวนลูกไปทำบุญให้สบายใจ ซึ่งน้องปายก็เห็นดีเห็นงามกับความคิดนี้นะครับ หลังถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ยาเรียบร้อยแล้ว มันก็มีเรื่องชวนให้ประหลาดใจอยู่ที่ว่า ตอนที่ทั้งคู่เดินออกมาจากกุฏิ พวกหมาภายในวัดมันก็พากันส่งเสียงหอนจนดังระงมไปทั่วทั้งวัด และถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงตอนกลางวันก็ตาม แต่เหตุการณ์ดังกล่าวมันก็ชวนให้คุณเฟิร์นต้องรีบพาลูกขึ้นรถแล้วเหยียบคันเร่งออกมาจากวัดในทันที หลังจากวันนั้นผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง เรื่องราวของผีหัวขาดหรือยา ก็ยังคงเป็นที่เลื่องลือกันจนหนาหูในกลุ่มหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่ออกไปกรีดยางตอนดึกๆ ก็เล่าปากต่อปากกันว่าเจอผีเป็นร่างของยาที่เดินวนหาหัวของตนเอง แล้วคอยหลอกหลอนชาวบ้านอยู่เสมอมา จนในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวดังกล่าวก็จางหายไปตามกาลเวลา เมื่อลูกสาวของคุณเฟิร์นเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เธอก็อนุญาตให้ลูกสาวอาศัยอยู่ที่หอพักได้ และลูกก็จะกลับมาบ้านเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งช่วงนั้นทุกคนก็คิดว่าเรื่องของยาน่าจะจบและจางไปแล้ว แต่ทว่ามันกลับไม่เป็นเช่นนั้นเลย เพราะเรื่องราวแปลกๆ มันดันกลับมาเกิดกับลูกสาวของเธออีกครั้ง เนื่องจากอยู่มาวันหนึ่ง จู่ๆน้องปายก็เล่าให้เธอฟังว่า ขณะที่ปายนั่งรถตู้กลับบ้านซึ่งรถตู้จะมาส่งอยู่แค่ปากซอยทางเข้าหมู่บ้านเท่านั้นทำให้ปายต้องเดินเท้าเข้าไปต่ออีกราวๆ3 กิโลเมตรและปกติถ้าไม่มืดก็จะเดินชิวๆเพราะคนภายในหมู่บ้านก็รู้จักกันดีหมดแต่ในวันที่เกิดเรื่องตอนที่รถตู้มาส่ง เวลามันก็ล่วงเข้าสู่ช่วง2 ทุ่มพอดี แสงไฟถนนภายในหมู่บ้านก็พอมีอยู่บ้างแต่ความห่างของเสาไฟแต่ละเสามันค่อนข้างห่างกันพอสมควร น้องปายที่ไม่อยากรบกวนให้พ่อแม่ออกมารับ จึงตัดสินใจเดินเข้าไปในหมู่บ้านด้วยตนเองเพราะคิดว่าตนก็เดินเข้าออกเส้นทางนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วคงไม่น่าจะมีอะไรให้ต้องเป็นห่วง เมื่อปายเดินเข้ามาใกล้จะถึงโค้งที่เคยเกิดเหตุ หูของเธอก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตามมาจากทางด้านหลังแต่พอหันหลังกลับไปมองตามสัญชาตญาณ มันกลับไม่มีรถมอเตอร์ไซค์สักคันที่กำลังแล่นอยู่เลย เธอจึงหันกลับมามองทางแล้วรีบเดินต่อ กระทั่งเดินมาถึงทางโค้งที่ยาประสบอุบัติเหตุ สายตาของปายก็พลันมองเห็นร่างของใครคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่บริเวณใต้เสาไฟที่มีหญ้ารกทึบ และเมื่อปายเดินเข้าไปใกล้จุดนั้นเธอก็เห็นกับตาว่าร่างดังกล่าวมันคือร่างของยาเพื่อนของเธอเอง ที่กำลังยืนส่งยิ้มมาให้เธอด้วยรอยยิ้มแปลกๆและแน่นอนว่าขาของปายมันก็หยุดชะงักและเดินไม่ออก ก่อนที่หัวของยาจะหลุดและกระเด็นออกมาจากบ่าแล้วมันก็ค่อยๆกลิ้งมาหยุดอยู่บนถนนตรงหน้าปายพร้อมกับเสียงหัวเราะของยาที่คุ้นหูซึ่งมันดังออกมาจากศีรษะของยาที่วางกองอยู่พื้น เมื่อตั้งสติได้ปายก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเลยนะครับซึ่งเธอก็วิ่งมาถึงบ้านจนลืมเหนื่อยกันเลยทีเดียวก่อนที่จะเข้าไปเขย่าประตูเสียงดังสนั่นจนทำให้คุณเฟิร์นกับสามีต้องรีบวิ่งออกมาดู แล้วก็พบลูกสาวที่อยู่ในสภาพปากสั่นตัวสั่น และเอาแต่พูดซ้ำไปซ้ำมาว่าเจอผีหลอก ซึ่งในคืนนั้นคุณเฟิร์นกับสามีก็ปลอบใจลูกทั้งคืนและคุณเฟิร์นก็ได้แต่คิดสงสัยอยู่ในใจว่าเรื่องราวดังกล่าวมันก็ผ่านมานานหลายเดือนแล้วแต่ทำไมวิญญาณของยาถึงยังไม่ยอมไปไหน คุณเฟิร์นที่ไม่ได้พบเจอกับยายใช้มานานประกอบกับสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกจึงตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของยายใช้ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน พร้อมกับซื้อของติดไม้ติดมือไปเยี่ยมแกตามประสาคนรู้จักกัน แต่พอไปถึงก็เห็นว่ายายแกกำลังจะออกไปจากบ้านพอดี คุณเฟิร์นจึงเรียกแกไว้แล้วถามไถ่ว่าจะไปไหน แล้วประโยคที่ยายใช้เอ่ยมาก็ทำให้เธองงเป็นไก่ตาแตกเมื่อยายแกเอ่ยขึ้นมาว่าจะไปดูศพหลานก่อนที่ยายแกจะลุกลี้ลุกลนบอกว่าต้องรีบไปที่โรงพยาบาลคุณเฟิร์นจึงอาสาช่วยไปส่งคุณยายแต่ต้องแลกกับการที่แกจะต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง ระหว่างที่ขับรถไปโรงพยาบาลยายชัยก็เล่าให้ฟังว่าวันที่ทำพิธีเผาศพ มันเป็นเพียงพิธีเผาหลอกเพราะเจ้าหน้าที่เขาไม่อยากให้ชาวบ้านพากันเอิกกระเริกเรื่องผีสางไปกันใหญ่ ยายเองก็จำใจต้องทำพิธีไปโดยไม่ได้บอกใคร ส่วนร่างของยาก็ถูกเก็บเอาไว้ที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาล เนื่องจากในตอนนั้นยังไม่มีใครพบเจอกับหัวของยาส่วนยายใช้เองแกก็อยากจะเผาร่างและหัวไปพร้อมกันจึงต้องรอจนกว่าจะหาหัวของยาเจอซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ในวันนั้นคุณเฟิร์นก็ได้อาสาขับรถไปส่งยายชัยที่โรงพยาบาลพอดีเพราะเจ้าหน้าที่เพิ่งจะโทรมาแจ้งยายชัยได้ไม่นานว่าพบหัวของยาแล้วและที่น่าแปลกใจก็คือจุดที่มีคนพบหัวของยา มันไม่ได้ไกลจากเสาไฟที่เกิดเหตุสักเท่าไหร่ แต่ทำไมก่อนหน้านี้กลับไม่มีใครพบหัวของยาเลยสักคน โดยขณะที่ยายใช้แกเล่าให้ฟัง น้ำใสๆจากดวงตาของคุณยายก็ไหลออกมาไม่หยุด คุณเฟิร์นจึงรับปากว่าในวันนี้เธอจะเป็นเพื่อนพาคุณยายไปเองแล้วก็จะเป็นธุระพาไปติดต่อนู่นนี่นั่นที่โรงพยาบาลให้ เมื่อเดินทางไปถึงห้องดับจิตที่โรงพยาบาลในตัวอำเภอ เจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้แค่คุณยายเข้าไปได้คนเดียว ซึ่งตอนนั้นคุณเฟิร์นเองก็ไม่ได้อยากเข้าไปอยู่แล้วนะครับแต่กลับกลายเป็นว่ายายใช้แกไปขอเจ้าหน้าที่ให้เธอเข้าไปเป็นเพื่อนด้วยเสียซะอย่างนั้นคุณเฟิร์นก็เลยต้องจำใจเดินเข้าไปพร้อมกับยายใช้ด้วยรอยยิ้มแห้งๆ เมื่อเข้าไปข้างในห้องดับจิต คุณเฟิร์นก็รับรู้ได้ถึงความเงียบสงัดและเย็นยะเยือก ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะคุยกับยายใช้อยู่สักพัก พอคุยเสร็จเขาก็เข็นร่างร่างหนึ่งออกมา และแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นชายฉกรรจ์ก็ตามแต่เห็นได้ชัดว่าศพที่เขาเข็นออกมามีน้ำหนักมากซึ่งขณะนั้นยายใช้แกก็เริ่มร้องไห้ออกมาจนคุณเฟิร์นต้องเข้าไปประคองแกไว้เพราะอย่างไรเสียก็ต้องเปิดดูส่วนหัวของศพ เพื่อยืนยันตัวตนก่อนที่จะส่งทำตามขั้นตอนฌาปนกิจต่อไป จังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะรูดซิปที่ห่อหุ้มร่างและหัวของศพลง จู่ๆก็มีเสียงคล้ายกับคนเคาะบางอย่างดังขึ้นมา จนเจ้าหน้าที่ต้องหันมามองหน้าเธอกับยายใช้ และแล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆดวงไฟภายในห้องดับจิตมันก็ติดติดดับดับๆคล้ายอาการของไฟตก แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือ อยู่ดีๆประตูหน้าห้องดับจิตก็เปิดออกเองครับแต่ทว่าที่หน้าห้องมันกลับไม่มีใครเดินเข้ามาเลยสักคนในตอนนั้นยายชัยก็เริ่มพึมพำขึ้นมาคนเดียวว่า ยาเอ้ย เอ็งอย่าล้อเล่นแบบนี้กับใครอีกเลย เดี๋ยวยายจะทำพิธีจริงๆแล้ว เอ็งจะได้ไปที่ชอบที่ชอบนะ ถือเสียว่าเห็นแก่ยาย อย่ามาหลอกมาหลอนใครอีกเลย ส่วนคุณเฟิร์นก็ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก และเมื่อยายใช้แกพูดจบ เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดศพดังกล่าวให้ยายดู และแล้วยายใช้แกก็ได้เห็นเข้ากับส่วนหัวของยา ก่อนที่ยายแกจะใช้วิธีพยักหน้า เพื่อให้คำตอบเจ้าหน้าที่ว่าศพนี้คือหลานของแกจริงๆ แล้วหลังจากนั้นคุณเฟิร์นก็พายายไปจัดการเรื่องเอกสารต่อ พอเสร็จแล้วเธอก็ขับรถกลับไปส่งยายใช้ที่บ้าน โดยที่ในวันนั้นยายใช้ก็บอกกับเธอว่า แกอยากชวนคุณเฟิร์น น้องปาย แล้วก็เพื่อนของแกอีกไม่กี่คน เพื่อให้มาร่วมเผาศพจริงๆของยา ซึ่งคุณเฟิร์นก็ตอบรับคำเชื้อเชิญของยายใช้ด้วยความเต็มใจปนสงสาร ที่หลานสาวแท้ๆของแกจะต้องมาพบจุดจบเช่นนี้ ภายในสัปดาห์นั้น มีการพาหมอพราหมณ์ไปทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของยา ที่เสาไฟจุดเดิมอย่างถูกต้องกันอีกครั้ง ซึ่งชาวบ้านต่างก็พากันซุบซิบเล่าลือไปต่างๆนานาตามประสา และเมื่อเสร็จพิธีเผาศพของยา ที่มีคนรู้ความจริงอยู่เพียงไม่กี่คน เรื่องราวดังกล่าวก็ผ่านพ้นและเงียบหายไปตามลำดับ โดยที่ไม่มีใครพบเจอกับดวงวิญญาณของยาอีกเลย แต่ทว่าเรื่องนี้ก็ยังคงสร้างปมในใจให้กับลูกสาวของคุณเฟิร์นเสมอมา เพราะเธอไม่มีความคิดที่อยากจะกลับบ้านในตอนค่ำมืดอีกแล้ว ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณเฟิร์นส่งเข้ามาจบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่า เรื่องราวของน้องยาสามารถนำมาเป็นเครื่องเตือนใจ ให้กับใครหลายๆคนที่ชื่นชอบความเร็ว เพราะนอกจากจะเป็นอันตรายให้กับผู้ขับขี่เองแล้ว ยังอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่ใช้ถนนร่วมกับเราอีกด้วย ดังนั้นเราควรมีสติในการขับขี่ และมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากที่ฟังจบแล้ว ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นของท่าน เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่าน รับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ